สวัสดีครับผมมื้อนี้จะมาเก็บผ้าเก็บปลาบืนด้วยพี่น้องเด้อ พี่ปลาบืน บืนมันล่องอยู่ห้อย ร่องเท้าดิพี่น้องเบิ้ง พุ่น พี่กองเต็มเลยพี่ โอ้ ตายกับพี่ห้อยนกมากินพี่พี่น้องเบิ้งพี่ กินให้หลุมพี่ โอ้รองเท้าบูดบ่ได้เอามา พี่เบิ้งพี่น้องพี่กำลังบืนขึ้นมาพี่ปลาเข็งพี่ พี่ นี่ พี่ตัวนึงพี่ โอ้สะพ่อนกมันว่ากินเด้อกูห้อยตีนนกเต็มอยู่พี่น้อง อ๋อเดี๋ยวเก็บเอาปลาก็เด้อบัดนี้ นี่ นี่กำลังเบือนมันล่ม ไหนล่ะ อึบ นั่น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  โอ้ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมา ปลาคอ พุ่นกำลังเบือนอยู่พุ่น ปลาเข็ง นี่ ปลาเข็ง โอ้ เฮ็ดหลุมไว้จะได้หลายด้วยพี่น้องนี่ นี่เบิ้ง จนแห้งก็มี ว่าท่านตาย โอ้หลายหลาย เดี๋ยวพ่อปีงเลยพี่น้อง นี่อีก สองตัว โอ้สามต้นนี้ ถ้าว่าเขาน้อย เอาไปปล่อย อืมปลาเข็งตัวหนึ่งอยู่พุ่นคือจะไปเอาได้บาด นี่เพิ่นจะบืนมานี่พี่น้องนี่ ที่บืนมานี่ตัวนี้จนตาย นี่ตายแล้วนี่ จนแข็ง นี่ตัวหนึงโอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนี่เดี๋ยวตัวนี้ไปปล่อยก่อน ไปบ่หอดน้ำ ตัวนี้ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ บืนสิหอดน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ากับบ่หอดน้ำ บ่ต้องไปงมอยู่ขี้ตมยาก มาว่างก็มาเก็บเอาอยู่เด้อเมื่อวานนี่พี่น้อง โอ้นั่นอีกตัวหนึ่งโอ้คือขี้ตมเลยตัวตัวหนึ่งนี่พี่น้องนี่ นี่ตัวหนึ่งนี่ หันมาเคลียร์เอา เพราะเมื่อนี่ขี้ตม ลงมาได้ ปลาขอนได้พี่น้องปลาเลยบืนขึ้นมา โอเคครับผม